สวัสดีครับ เกษตรต้อมครับ วันนี้มาชื่นชมความงามของต้น กัลปพฤกษ์ อันนี้ตอนแรกผมสับสนชื่อมันอยู่นะ ก็คือมันออกพร้อมกับดอกราชพฤกษ์ดอกคูณนะครับ ผมว่าต้นนี้มันน่าสนใจตรงที่ว่า ผมไม่ให้ปุ๋ยมันเลยนะ ให้น้ำก็ให้นิดเดียว แต่ว่ามันก็โตเร็วมากเลยนะ ต้นนี้น่าจะอายุสัก 3-4 ปีอะครับ ตอนนี้สูงเท่าบ้านแล้วอะ แล้วดอกมันก็ทนมากๆด้วย อยู่ได้หลายอาทิตย์ ส่วนดอกคูณหรือดอกราชพฤกษ์เนี่ยเขาจะมีฝักด้วย ฝักนี่อันตรายมากเลยนะ ถ้าสมมติว่าปลูกแบบ ข้ามเขต ถนนอย่างเงี้ยเนาะ ถ้ามันตกลงมาพอดีแล้วเราขี่รถมอเตอร์ไซค์สมมติ หรือรถอะไรก็แล้วแต่แล้วมันตกลงเงี้ย ติดหัวเรานี่คือ มีเจ็บนะ ก็อันตรายครับ ส่วนดอกเนี่ยผมชอบมัน สีมันสวยดี สีขาวชมพูอย่างนี้ คล้ายๆดอกซากุระ แล้วก็ผมไม่แน่ใจว่าดอก พญาเสือโคร่งอะครับ มันทนหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจ แต่ว่าดอกพญาเสือโคร่งเนี่ย มันจะออกเมื่อมี ความ กดอากาศที่เหมาะสมนะ อย่างอ่างขางที่เชียงใหม่นี่ก็ตอน ต้นดอยครับ ตอนต้นภูเขาเนี่ย ก็ปลูกได้แต่ว่าจะไม่มีดอกนะ แต่ต้องขึ้นไปอีกมันถึงจะมีดอก แปลกดี ก็คือพูดง่ายๆก็คือพื้นที่ราบปลูกไม่ได้ แต่ต้นเนี่ยปลูกได้สำหรับพื้นที่ราบกัลปพฤกษ์นะ ผมคิดว่า มันสวยอะ ถ้าสมมติว่ามีต้นเยอะๆ มีการตัดแต่งกิ่งให้มันเตี้ยๆพอสมควรนี่ เหมือนทุ่งซากุระเลยนะ แล้วก็มัน ยาวด้วย จำได้ว่า ต้นซากุระนี่เขาจะออกดอกประมาณแค่10 วันแค่นั้นเองครับ แต่อันเนี้ยยาวอาจจะยาวถึงเดือนเลยก็ได้ เพราะวันนั้นผมถ่ายแล้วทีหนึ่งก็ เริ่มออกดอก วันนี้ออกเยอะเลย ออกเกือบเต็มต้นแล้วเนี่ย เห็นปะครับ สวยมากเลย รู้สึกว่าดูแล้วแบบชื่นใจ ที่กรงหมาก็มีอันหนึ่งครับ แต่ว่ามันไม่ได้ ดูแลหรือว่ามันไม่สวยขนาดนี้นะ ไม่รู้สิ มันมีอะไรบังมันมั้ง ครับ เอามาให้ดูเฉยๆนะ สวัสดีครับ